เอาเลยครับผมทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Epic Treasure server Vietnam นะครับผม และตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ของเวียดนามมีข่าวดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเขาเนี่ยแจกตัวละคร SS กี่ตัวเดี๋ยวมานับกันในเมลรู้สึกว่าจะได้ทุกเซิร์ฟนะครับผมสำหรับคนที่อยู่เซิร์ฟเวอร์เวียดนาม เรียกได้ว่ามาสุ่มกันเพลินๆเลย สุ่ม SS เนี่ยได้โคตรเยอะ อยู่ไหนละเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ได้ S ด้วยนะครับผมเขาจะแจกเป็นตัวละคร S ในระดับ SS แล้วก็เนี่ย แจกอะไรบ้าง นี่ตัว SS 1 ตัว อันนี้มีโอกาส drop SS 15%นะครับผม อันนี้การันตี SS อ๋อ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูด้วย อ่าฮะ ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะแจกเป็นส่วนของ อยู่ไหนละ มันจะแจกลูฟี่ DM ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ แต่รู้สึกว่าจะต้องเป็นเซิร์ฟใหม่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมดองไว้หลาย ID มากเลยนะ เดี๋ยวมารับอันนี้ให้ดูก่อน โอ้โห โคตรดีนะครับผม เนี่ย ดูดิ เช็ดเค ส่วนวิธีการดาวน์โหลดผมก็สอนไว้แล้วในคลิปผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในคลิปนั้นด้วย ส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาเปิดก่อนว่าระดับ SS จะได้ตัวอะไรบ้าง โหการันตีหนึ่งตัว เป็นไรฮะ ได้แฮนค็อกนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคาริน่า คาริน่านี่ถ้าทำขึ้น7ดาวผมจะได้การันตีอีกตัวหนึ่งนะเอ้ยดีมากเลยว่ะ เฮ้ยแต่ไม่มีตัวซ้ำอ่ะเสียดายอันนี้ได้โซโล S ก็ยังดี โอ้โห ก็ประมาณเดี๋ยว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 ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ เดี๋ยวรับให้หมดเลยอะ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย ได้อุปกรณ์ด้วย ถัง10ถังเอาสุ่มถังด้วยเอาชิดเคแจกโคตรเยอะ แม่งเกลือใช่ไหม <laughs> โอเคครับ ส่วนของกิจกรรมผมก็ได้พูดไปแล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผม เนี่ยของเยอะจะจัดเลย มีอะไรให้เล่นอีกบ้างเนี่ย ตรงนี้ก็ซื้อได้นะ เก็บ 5,000 ได้การันตีหนึ่งตัว ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเข้าอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งให้ดูแล้วกันแป๊บหนึ่งนะ ขอออกจากนะ เอ๊ะเดี๋ยวมีอะไรให้รับวะเนี่ย อ๋อ รับเป็นในนี้นะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม เอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนดี เซิร์ฟเวอร์นี้แล้วกัน ผู้เล่นใหม่รู้สึกว่าจะแจกเป็นลูฟี่ DM ด้วยนะ เดี๋ยวผมจำไม่ผิดอะนี่เดี๋ยวผมเข้าอันนี้ให้ เพิ่งเวล11เองนะครับ ID นี้ นี่ เนี่ย ดูดิเคแจกลูฟี่นี้ด้วย แจก S ด้วย แล้วก็แจกเหมือนเดิมเลยครับผม แต่เหมือน ID ตะกี้มันจะไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูด้วยเนี่ยเอาลูฟี่เนี่ย โอ้โหเจ็ดเค บอกเลยใครไม่มาช่วงนี้นี่คือพลาดเลยนะครับ เอาซูมไป อาคาอินุ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คาริน่าอีกแล้ว เฮ้ย ขอตัวอื่นบ้างดิ โอเค ไม่เป็นไร อย่างนั้นมันก็เป็น SS นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นลูฟี่ DM ให้ดูเลยแล้วกัน BM สิ ไม่ใช่ DM ขออภัยฮะ โอเค ตรงนี้อัพไปก่อนเลย รู้สึกว่า skill ulti มันจะอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมทำเล่นให้ดู ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยเจ็ดเคแจก S ด้วย โคตรดีฮะ ใครไม่เล่นตอนนี้นะพลาดมากเลยส่วนใครที่ทำไม่ได้ก็ลองออกเข้าใหม่ดูนะครับผมเผื่อว่าจะได้ นี่ ดูดิเปิดใหม่ได้แล้วอ่ะ SS 4 ตัว นี่ยังไม่นับสุ่มนะเนี่ยเพิ่ม11ได้ SS 4 ตัว คุ้มกว่านี้มีอีกไหม ถามจริงเซิร์ฟ global ยังไม่ได้เท่านี้เลยฮะ งานนี้มีย้ายกันมาเล่นเซิร์ฟเวียดนามเต็มแน่เลยนะครับผม ก็ย้ำอีกทีแล้วกันว่าลิงก์โหลดผมทำไว้แล้วในคลิปที่แล้วอ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกัน ไอวิดีโอที่ผมใช้โหลดดูชิดเคโคตรเท่เลย อ่ะฮะ เดี๋ยวปรับคูณ1ให้แล้วกันนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครถามว่าคุ้มไม่คุ้มเซิร์ฟเวียดนามผมบอกให้เลยแล้วกันว่าคุ้มจัดๆนะ กิจกรรมก็เยอะแจกตัวละครก็เยอะ เอาดิ เอาไงอ่ะ โอเค โอเค อ๋อ อันนี้เลเวลตามที่มันครบกำหนดนะ อะไรครับเนี่ย มากมายไก่กอง โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ ที่สำคัญ บ๊ายบาย ย้ำอีกทีแล้วกัน เอาอย่าลืมแล้วกัน ลิงก์โหลดใต้คลิป บ๊ายบาย